โอเค หลังจากที่มีคน ขอดูความสูงของปิกอัพของผมนะครับ ว่ามันสูงเท่าไหร่นะครับก่อนอื่นเราต้องมี นี่นะครับฟุตเหล็กตัวนี้นะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับฟุตเหล็กตัวนี้เลยนะครับผม เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะวัดดูนะครับผม แล้วก็ มากดตรงเฟสสุดท้ายนะครับผม เฟส24นะครับบางคนมี22เฟสก็กดเฟสสุดท้ายนะครับเฟส22นะครับผมแล้วเราก็วัดลงไปเลยนะครับผม ผมจะวัดตรงนี้นะครับฝั่ง32นะครับนี่นะครับฝั่ง นี่นะครับ ฝั่งทับ32นะครับ โอเค วัดลงไปเลยครับผม จะมองเห็นไหมนะครับลองซูมดูนะครับผม โอเค ขอโทษด้วยนะครับถ่ายมือเดียวนะครับผม ลองวัดดูนะครับ เริ่มวัดจากสาย6นะครับผม มันก็จะอยู่ที่ประมาณ3นะครับ3ขีดนะครับผม กดลงไปเลยนะครับนี่ครับอยู่ที่3ขีดนะครับ ก็คือท้องสายมันจะอยู่ ขีดที่3พอดีนะครับท้องสายมันนะครับ นี่นะครับ ทุกตัวเลยนะครับผมนะครับนี่นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงท้องสายมันเลยนะครับผม ตัวนี้ก็อยู่ที่3ขีดเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ3ขีดนะครับไม่ใช่4ขีดนะครับมองด้านนี้มันเหมือน4ขีดนะครับแต่เป็น3ขีดนะครับผม เหมือนกันทุกอันเลยครับ นี่นะครับทุกเส้นเลยนะครับผม ผมปรับประมาณ3ขีดนะครับ นี่นะครับก็แล้วแต่กีตาร์ของแต่ละคนนะครับ ก็บางคนก็ปรับประมาณ 2.5 นะครับ ประมาณนะครับประมาณ 2.5 นะครับแต่ผมปรับ3นะครับ3ขีดนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยนะครับผม